ครับต่อไปก็ แข่งขันนะครับ กีฬาฟุตบอลมิราเคิลไทยยูลีกนะครับอายุ 15 ปีนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นการพบกันระหว่างทีมปราจีนบุรียูไนเต็ดกับทีมโรงเรียนศรีสะเกษนะครับ โรงเรียนกีฬาศรีสะเกษซึ่งทั้งสอง จะ ออก ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ ทีมศรีสะเกษจะอยู่ในชุดเสื้อสีแสดสีดำรองเท้า กางเกงสีดำนะครับซึ่ง อยู่ทางด้านซ้ายมือสำหรับทีมปราจีนบุรีนะครับก็จะอยู่ในชุดเสื้อ สีดำกางเกงสีดำรองเท้าดำแล้วก็มีขีดสีเขียวนะครับ ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีม
กีฬาทั้งหมดตรงครับ เอาสัมผัสมือก่อนแล้วก็ เดินกลับที่เดิมนะกลับที่เดิม กลับที่เดิม เสียงสรรเสริญพระบารมีด้วย กลับที่เดิมครับกลับที่เดิม
ครับต่อไปนักกีฬาก็ จะทำการแสดงความเคารพนะครับ ในเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ทั้งคู่จับมือกันแตะมือกันเรียบร้อยนะครับซึ่งวันนี้ชุดแชมป์ ไม่รู้จะเป็นสีอะไรนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็น รายชื่อ นักกีฬานะครับทีมโรงเรียนศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง มีผู้เล่นนะครับ
ได้ยัง FC ได้ยังเบียร์
หมายเลข 1 นะครับ
ได้ยังเบียร์ FC
บัณฑิตวิชานะครับหนองงอก ธนโชติงามทรัพย์ หมายเลข 5 ศิวราชุ่มสุข หมายเลข 6 ธนวัฒน์วงศ์สง่าหมายเลข 7 คณาวุฒิโวหาร หมายเลข 8 ธนพงศ์สลางสิงห์ หมายเลข 10 พงศกรพันวิไล หมาย